เริ่มต้นการใช้แอปกันนะคะว่าแอป ชอปจีนิก เวอร์ชันหนึ่ง ใช้งานกันยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่แอป ชอปจีนิก กันเลยนะคะ แล้วเรามารู้จักฟังก์ชันกันนะคะ วิธีการใช้งาน อันดับแรกเลยพอเข้ามาถึงหน้านี้ปั๊บ แนะนำให้ฟังคลิปนี้นะคะ นั่นก็คือคลิปที่ ซี อี โอ ออกมาคุยว่า ชอปจีนิก คืออะไร
และตั้งแต่เราเปิดใช้งานแพลตฟอร์ม ชอปจีนิก ขึ้นมานั้น เรามีนักธุรกิจ ชอปจีนิก จำนวนมากที่สามารถสร้างรายได้ผ่านช่องทางของเราไม่ต่ำ
หลังจากนั้นนะคะก็จะมีตาราง training ใครสนใจอยากเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการทำงานเข้าไปตรงนี้เลย ติดตามข่าวสารช่องที่สอง และวิธีการสร้างรายได้นะคะ ทำยังไงจะสำเร็จไวช่องนี้เลยค่ะ เตรียมตัวก่อนลุย เราจะลุยกับ ชอปจีนิก ต้องไปตรงนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วก็มีกลุ่มสอนงานคนใหม่ คู่มือการใช้งานค่ะ จำเป็นมากๆเลยนะคะทุกคน เพราะถ้าเราไม่รู้วิธีการใช้ เราก็จะหาช่องทางในการใช้จ่ายแอปเราไม่ถูกต้อง อันดับแรกคลิกลงไปตรงนี้เลยจ้ะ จะเห็นฟังก์ชันต่างๆนะคะ คลิกช่องแรกนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ การสร้างบัญชี การเข้าสู่ระบบ การลืมรหัสผ่าน แคตตาล็อกแบรนด์ร้านค้า บัญชีการใช้งาน การเชิญเพื่อน การสั่งของ การสั่งซื้อสินค้า การดูคอมมิชชั่น ตามสินค้านะคะ ได้หมดเลยนะคะ ในช่องนี้ ตรงนี้ก็จะมีนะคะคลิปวิดีโอสอนงานตรงนี้ด้วยนะคะ
สั่งซื้อเซตอัปเกรด การจ่ายบิลชำระ หรือการช้อปปิ้งเพื่อได้คะแนนคืน
อ่า หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมาช่องที่สาม เริ่มงานการใช้เนี่ยเห็นไหม ลืมรหัสผ่านนู่นนี่นั่น ตรงนี้เลยนะคะ การติดตามคะแนน คะแนนไม่เข้า เข้าช่องนี้ค่ะ และมาดูตรงนี้สำคัญมาก นั่นก็คือเข้ามาปุ๊บอยากจ่ายค่าน้ำ อยากจ่ายค่าไฟ ต้องทำยังไง มาตรงนี้เลยค่ะ มาตรงแบรนด์ เห็นไหมคะ สอนการจ่ายค่าไฟ สอนการจ่ายค่าน้ำ อ่า แล้วก็ช่องทางการติดต่อ Lazada Shopee บิน Lazada บิน Shopee ส่วนนะคะ ไอคอนด้านล่าง ห้า ตัวนี้มีประโยชน์ยังไง หนึ่ง หน้าหลักจ้ะ ก็คือหน้านี้เลยนะคะ อันที่สองคือแคตตาล็อกค่ะ แคตตาล็อกนะคะ ก็จะมีนะ มีสินค้าที่เข้ามาร่วมกับเราเยอะเลย ก็จะมีตั้งแต่เซตอัปเกรด สินค้าขายดีนะคะ อ่า โปรโมชั่นค่ะ อาหารเสริมค่ะ ความงามค่ะ เครื่องใช้ในบ้านค่ะ สินค้าแม่และเด็กค่ะ บัตรเติมน้ำมันค่ะ แม่ค้าออนไลน์ค่ะ อาหารค่ะ ทั้งหมดจ้ะ อยู่ในหน้านี้หมดเลยนะคะทุกคน หน้านี้ก็คือหน้าแคตตาล็อกเนาะ สินค้าตรงนี้จะเป็นสินค้ากรอบฟ้าราคาถูกมากนะคะ ต่อมาแบรนด์ค่ะ จิ้มลงไปตรงคำว่าแบรนด์นะคะ ข้างบนเนี่ยจะเป็นโปรโมชั่นพิเศษของแต่ละแอปนะคะ เอามาจัดพิเศษ เห็นไหมคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการชำระค่าไฟ จิ้มลงไปตรงนี้เห็นไหมคะ ก็จะไปจ่ายค่าไฟผ่าน Lazada นั่นเอง อ่า ก็จะมีการไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้เราชำระ ต่อมาจ้า ก็จะมีแบรนด์ต่างๆ ที่เข้ามาร่วมกับแอปเราไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee Line Man Top Supermarket เจ ดี Central Air Asia Thai Smile Air Home Pro และอื่นๆอีกมากมายเห็นไหมคะ ใช้บริการตรงนี้นะคะได้เลยจิ้มลงไปนะคะ ส่วนร้านค้าตรงนี้เป็นเมนูที่รออนาคตเร็วๆนี้จะมีร้านค้าเข้ามาร่วม ไม่ว่าจะเป็นร้านทำฟันร้านเสริมความงาม และร้านอาหารอื่นๆนะคะ ที่จะตามเข้ามาเนาะส่วนบัญชีตรงนี้คืออะไรคะ ตรงนี้คือคอมมิชชั่นนะเห็นไหมคะก็จะมีอ่าตัวเรานะคะ เห็นไหมอ่าเปลี่ยนรูปตั้งค่าตรงนี้นะคะ แก้ไขโปรไฟล์ข้อมูลส่วนตัวเปลี่ยนรหัสเปลี่ยนภาษาตรงนี้เลยนะคะ ชวนเพื่อนก็คือการแชร์ตรงช่องสีม่วง เอส ซี ก็คือคอมมิชชั่น ค่าคอมมิชชั่นวันนี้เห็นไหมรายได้คาดการณ์วันนี้รายได้รวม คะแนนจากการช้อปปิ้งรวมนะคะหน้านี้อ่าวิธีแชร์ลิงก์เราก็มาช่องนี้เลย แล้วก็ส่วนรายชื่อร่วมทีมตรงนี้นะคะอ่าเพื่อนร่วมทีมตรงนี้ แล้วก็อ่าห้าสิบอันดับนะคะอ่าห้าสิบอันดับคืออะไร คือยอดรายวันที่มีคนใช้นะคะ ยอดขายสูงที่สุดจะขึ้น top ตรงนี้เลยนะจ๊ะอ่ะเราก็เลื่อนดู ห้าสิบ คนเลย มีใครใช้จ่ายเยอะมาก แค่ไหนในวันนี้ เข้าไปเรียนรู้ตรงนี้นะคะ แล้วจะใช้งาน ชอปจีนิก อย่างเพลิดเพลินเลยค่ะ